สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุกิจกุลกินจำปา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ จะขอนำเสนอกิจกรรมดีๆ ในการแก้ปัญหาการอ่าน การเขียนของนักเรียนโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ ชื่อกิจกรรมว่าชั่วโมงทองสอนน้องอ่าน สืบเนื่องจากที่ดิฉันได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ทำให้มีข้อมูลแล้วก็พบว่ามีนักเรียนบางคนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ รู้สึกมีความวิตกกังวล แล้วก็เห็นใจนักเรียน มีความเข้าใจว่านักเรียนมีความเป็นทุกข์ ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เกิดความท้อถอยเบื่อหน่ายในการเรียน รวมไปถึงผู้ปกครองนักเรียน และก็เห็นความสำคัญว่าจะมีปัญหาในการเรียนวิชาต่อๆอื่นๆ รวมทั้งการดำเนินชีวิต จึงได้นำข้อมูล มาคุยกันกับคุณครู ประกอบกับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง ได้พัฒนา โมดูลการอ่านการเขียน ในระบบ เอ เอ็ม เอส เอส และระบบ เอส เอ็ม เอส เอส ทำให้โรงเรียนมีสารสนเทศ ว่านักเรียนมีผลการอ่านต่ำกว่าเกณฑ์ และต้องได้รับการพัฒนา ซึ่ง ของโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์มีนักเรียนที่ต่ำกว่าเกณฑ์ สิบหก คน เป็นนักเรียนอยู่ในกลุ่มสีแดงสองคน สีเหลืองและสีส้มอย่างละอย่างละเจ็ดคน รวม สิบหก คน นอกจากนี้ทางโรงเรียนก็ได้คิดตรงกันว่าเราควรจะมีการ คัดกรองนักเรียนทั้งโรงเรียน จึงได้นำเครื่องมือคัดกรองการอ่าน ซึ่งเคยใช้ในการคัดกรองการอ่านทุกชั้นเรียน มาให้คุณครูประจำชั้นได้คัดกรองการอ่าน โรงเรียนก็เลย นำข้อมูลตรงนั้นมาช่วยการวางแผน พบว่ามีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบหก คนที่ต้องให้ความแก้ปัญหา ต้องช่วยกันแก้ปัญหาการอ่าน โรงเรียนก็เลยได้ พี แอล ซี กัน แล้วก็ ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่สำหรับ ระดมความคิด ทุกคนมีความคิดเห็น หลากหลาย และก็ได้มติลงมาว่าเราจะใช้เวลาในช่วงเช้า เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงครึ่ง เป็นการพัฒนาการอ่านของเด็กกลุ่มนี้ เราชื่อมันว่าชั่วโมงทองสอนน้องอ่าน โรงเรียนได้ประสานความร่วมมือไปยังผู้ปกครองนักเรียน ซึ่งได้รับความร่วมมือไปอย่างดี เด็กจะมาแต่เช้า ครูแต่ละคน มีหน้าที่แตกต่างกันในทุกวัน จะมีสองคนที่ต้องเข้าไปสอนทุกวัน ผลัดเวรกันในหนึ่งสัปดาห์ เราทำมาทั้งหมดสี่เดือน ก็เห็นผล เป็นที่น่าพึงพอใจ มีนักเรียนหลายคนจากที่อ่านไม่ได้ก็สามารถอ่านได้
ต่อไปเป็นการนำเสนอโมดูลการพัฒนาทักษะด้านการอ่าน ชั่วโมงทองสอนน้องอ่าน โรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ ซึ่งประกอบไปด้วยขั้นตอนการดำเนินการทั้งหมด สี่ ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนที่ หนึ่ง รู้ตัวเอง เป็นขั้นตอนวิเคราะห์ความสามารถในการอ่านของนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยนำเครื่องมือคัดกรองการอ่านจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตที่ หนึ่ง เพื่อให้ครูประจำชั้นทดสอบนักเรียน แบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มตามระดับคุณภาพ เป็นดีมาก ดี พอใช้ และปรับปรุง เลือกนักเรียนกลุ่มพอใช้และปรับปรุง มาทำการแก้ไขปัญหาและพัฒนาด้านการอ่าน รวมกับข้อมูลรายชื่อนักเรียนจากผลการคัดกรองข้อมูล ในระบบ เอ เอ็ม เอส เอส และ เอส เอ็ม เอส เอส ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตที่ หนึ่ง ขั้นตอนที่ สอง วางแผนแก้ปัญหา โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เป็นกลไกในการดำเนินการ ครูนำผลการคัดกรองมาร่วมกันกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาและวางแผน มีการแจ้งผลการคัดกรองให้นักเรียนได้รับทราบ และจะช่วยเหลือในลำดับต่อไป ทางโรงเรียนได้กำหนดเวลาตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นช่วงเวลาในการดำเนินการ ได้ประสานผู้ปกครองให้รับทราบ และขอความร่วมมือดูแลความพร้อมนักเรียนก่อนเข้าชั้นเรียน มีการฝึกพื้นฐานการอ่าน การเขียน การผสมคำอย่างต่อเนื่อง ทางโรงเรียนได้ผลิตสื่อจัดหาหนังสือ สื่อการสอนให้เท่ากับจำนวนนักเรียน โรงเรียนนั้นได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะครูเข้าสอนทุกเช้า ชั่วโมงละสองคน และจะมีการ พี แอล ซี ทุกเย็นวันจันทร์หลังเลิกเรียน ขั้นตอนที่ สาม เปลี่ยนแปลงการทำงาน ครูบังคับตนเองให้ทำตามแผนที่ได้กำหนดไว้ เพื่อให้เป็นวัฒนธรรมการทำงานที่เกิดผลอย่างยั่งยืน ครูที่มีสอนจะมาโรงเรียนตั้งแต่เช้า งดการดูแลนักเรียนให้ทำงานเขตบริการ และการร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง ซึ่งคุณครูท่านอื่นจะปฏิบัติหน้าที่แทน ผู้บริหารจะมีการนิเทศติดตาม ให้กำลังใจ ร่วมกันแก้ไขปัญหา และเข้าเยี่ยมชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ
รอ หลังอีกล่าง โอเค มาใหม่ขออะดอ ขับ รอ อีอ ลิงไม่เอกลิม
ควงลงไม้เอกล่วง กออัวนอควง ออัวนออวนอ้วน สออัวนอสออวย สออัวนอสวน สอ ยอสวน
และขั้นตอนที่ สี่ รายงานความคืบหน้า ทางโรงเรียนได้แจ้งผู้ปกครองให้รับทราบ ผู้บริหารรับทราบ และประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินการตามช่องทางสื่อต่างๆ เป็นระยะ จากการคัดกรองการอ่านหลังดำเนินการ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน นำไปสู่ความยั่งยืนต่อไป จากผลการดำเนินการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกของนักเรียนโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งหมด ยี่สิบหก คน พบว่ามีนักเรียนที่มีผลการอ่านอยู่ในระดับพอใช้จำนวน สิบเก้า คน และอยู่ในระดับปรับปรุงจำนวน เจ็ด คน นักเรียนที่มีผลการอ่านอยู่ในระดับพอใช้จำนวน สิบเก้า คน มีการพัฒนาเป็นระดับดี เก้า คน และระดับดีมาก สิบ คน และนักเรียนที่มีผลการอ่านอยู่ในระดับปรับปรุงจำนวน เจ็ด คน มีการพัฒนาเป็นระดับพอใช้ สี่ คน ระดับดีมาก สอง คน และอยู่ในระดับปรับปรุง หนึ่ง คน
หอยออีงอหญิง หอยออีบอหยิบ หอวอแอนอแหวน กางเกง กออู งอกุ้งกุ้งไม้โทกุ้ง ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกดีใจเนาะ แต่ก่อนหลานเนี่ย ตอนอนุบาลปหนึ่งเนี่ยหนังสือไม่เก่งเลย พอตอนหลังเนี่ยขึ้นปสองปสามปสี่เนี่ยรู้สึกว่าอ่านหนังสือเก่ง ก็ขอบคุณทางโรงเรียนเนาะที่ดูแลเด็ก ให้อ่านหนังสือได้อะไรเขียนได้ รู้สึกว่าตอบคำชงคำถามเขาเก่งแล้วอ่ะ พูดจารู้เรื่องอ่าน เวลาไปเที่ยวอะไรเขาจะอ่านตัวแปรอะไรเขาอ่านสะกดได้หมดแล้วเราก็ดีใจ เราไม่ห่วงแล้วไง ขอบคุณค่ะ
เป็นผู้ปกครองของเด็กชายธีรพัฒน์จ้ะ คือ มาโรงเรียน ตอนแรกก็อ่านหนังสือไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้คุณครูเขาสอนดี โรงเรียนดีสอนดีอ่านเก่งตอนนี้อ่านขึ้นเก่งมากเลย เลยขอขอบคุณคุณครูทุกๆคน แล้วก็ผอ.โรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ ขอขอบคุณค่ะ